สวัสดีค่ะพี่ตู่นะคะ นิชาภัทรนะคะ ปาปวน วันนี้จะมาพูดเรื่อง เรื่องสมุดบัญชีธนาคาร แอปธนาคาร แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์เบอร์มือถือเนาะ อันนี้จากคลิปก่อนที่ตู่เคยบอก เคยพูดไปว่า เบอร์ผูกพร้อมเพย์เนาะ เบอร์ผูกพร้อมเพย์กับธนาคารเนี่ย ถ้าสมมติว่า สมมติว่าเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ เปลี่ยนเครื่องใหม่เราต้องโหลดโหลดแอปใหม่ถูกไหม ต้องโหลดแอปใหม่เนี่ย เออถ้าถ้าเรายังใช้แอปแอปเดิม หมายถึงว่ามือถือเครื่องเก่าอยู่เนี่ย ก็คือเราเราไม่ต้องไปลงข้อมูลใหม่ถูกไหม แต่มันจะมีประเด็นแบบว่าสมมุติ เบอร์ที่เราผูกพร้อมเพย์ปิดไปแล้ว ปล่อยตัดให้มันตัดไปละ แต่บังเอิญเบอร์นั้นอะเป็นเบอร์ที่เราอะแจ้งกับธนาคารไว้ ว่าแจ้งกับอย่างอย่างตัว ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เก้า สอง ใช่ไหม ตอนไปเปิดอะคือแจ้งลงทะเบียนกับธนาคารไว้ แล้วก็ใช้สัญญาณของเบอร์เนี้ยเพื่อลงทะเบียนถูกไหม เออเขาจะขอให้ปิด Wi-Fi ก่อนถูกไหม ตอนที่ลงทะเบียนอ่ะ อืม ตอนที่สแกนหน้า พอตัวเปลี่ยนเครื่อง แล้วต้องโหลดโหลดลงใหม่ ทีนี้มันก็จะให้เรา ใส่เลขบัตรประชาชนเนาะ บางธนาคารก็ให้ใส่เลขบัญชีสแกนหน้า หรือว่ามันจะบอกให้เราอะปิดสัญญาณก่อน ปิด Wi-Fi แล้วก็เปิดสัญญาณมือถือ ถ้ามันตรวจพบว่าเป็นเบอร์มือถือที่ไม่ใช่เบอร์ที่ลงทะเบียนไว้ มันก็จะบอกว่าผิดพลาดเข้าไม่ได้ ติดต่อกรุณาติดต่อที่ธนาคาร เออ อย่างนี้เลย เพราะว่า โอ ที พี อ่ะมันจะส่งไปที่เบอร์ที่เราลงทะเบียนไว้ถูกไหม อืม อันนี้ในกรณีที่แบบเราย้ายเครื่อง แล้วถ้าถ้ามันร้ายไปกว่านั้นก็คือ เบอร์นั้นปิดบริการไปแล้ว และเราไม่ได้ใช้แล้ว ร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือ เราอยู่ สมมติว่าเราอยู่ต่างประเทศ เรากลับมาที่ธนาคารติดต่อสาขาไม่ได้ เราจะติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารยังไง อันนี้ เออ หรือว่าต้องติดต่อทางไหนดี โทรมายังไงดี ทางออนไลน์ยังไงดีเนาะ อืม ก็คือตอนนี้เข้าไม่ได้ไปแล้วเนาะ มี มีเคสที่เข้าไม่ได้ แต่พร้อมเพย์เบอร์นั้นยังผูกกับธนาคารอยู่ และยังไม่ได้ปิดบัญชี แสดงว่าบัญชีมีการเคลื่อนไหวตลอดทั้งปี ไม่ได้มีการหยุด อย่างของ ที ที บี เนี่ยของตัว ถ้าเราไม่ได้มีการใช้งานเลยหนึ่งปีเนี่ย มันจะส่งจดหมายมาที่บ้าน แล้วถ้ามันมีเงินในบัญชีอยู่เนี่ย มันก็จะคงสภาพของเราบัญชีของเราไว้ แต่ถ้าในนั้นมันไม่มีบัญชีแล้วมันไม่มีให้หักแล้ว มันก็จะปิดบัญชีเราคือบัญชีที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเกินหนึ่งปีอ่ะ มันจะปิดเนาะ ปิดไปเลยนะทุกคน แล้วก็โอนเข้าไม่ได้นะ เออ แต่มันจะมีกรณีแบบเนี้ยที่ว่ายังโอนเข้าได้อยู่ แต่เจ้าของธนาคารนะนะ ถือสมุดบัญชีไว้ มีบัตรสบัตรสมุดบัตรบัตรประชาชนนะ สแกนหน้าผ่านนะ แต่สัญญาณมือถือไม่มี คือมันไม่ให้เข้านะ มันบอกว่าให้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ธนาคาร เออ อืม แล้วตอนนี้มันมี มันมี มันมี มิจฉาชีพใช่ไหม สมมติว่ามันเข้า เอ่อ แอปธนาคารของเราได้เนี่ย มันเข้าทางอีเมลได้อะไรได้เนาะ เดี๋ยวนี้นะพ่อมันส่ง เอ่อ ส่งข้อความแจ้งทางอีเมลได้เนาะ อืม เราเข้าไปตั้งค่านะ ถ้าสมมติว่าเข้าไปตั้งค่าแล้วก็ตั้งโอนอัตโนมัติ หมายถึงว่า เงินเข้าปุ๊บก็โอนออก เงินเข้าปุ๊บก็โอน โอนออกแบบเนี้ย เหมือนที่ตู่ตั้งตอนทำบุญน่ะ ตู่ตั้งทำบุญของหลวงตาม้าเนาะ ก็คือทุกวันอังคาร เพราะว่าเป็นวันเกิดตู่นะ ตู่ตั้งไว้ล่วงหน้าเลยหนึ่งปี ทุกวันอังคารเวลาตีห้า เงินก็จะออกอัตโนมัติ แล้วมันก็จะแจ้งเราทางอีเมล นะคะ ถ้าเราไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ ลงทะเบียนข้อความไว้เนาะ หรือว่าทาง ไลน์ Connect อะไรเงี้ย มันก็จะ มันก็จะแจ้งไปทางอีเมลเนาะ อย่าง ไลน์ Connect ไลน์ ก็อันตรายนะ เวลาที่มี ข้อมูลของ พวก เอ่อ ธนาคารอะแจ้งมาทางทำธุรกรรมผ่านทาง ไลน์ เนี่ย อันนี้ก็น่ากลัว เพราะว่าบางคนอนุญาตให้เข้าถึงเนาะ อนุญาตให้ ลงชื่อเข้าใช้ผ่านรหัส หรือว่าสแกนเข้าไปใช้ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวนี้มีแบบ ลงชื่อเข้าใช้หนึ่ง แอค หนึ่ง account สองสามบัญชี สองบัญชีอะไรเงี้ย ก็มีให้เข้าได้ มันก็เป็นความสะดวกสบาย แต่มันก็ ไม่ดีสำหรับคนที่ ไม่ค่อยระวังตัวเท่าไหร่ เนาะ แล้วก็มีตังค์ด้วยนะ คนที่ไม่ค่อยระวังตัว อืม มันก็เลยทำให้มิจฉาชีพหลอกไปได้ง่ายๆนะ อืม อันนี้ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยเนาะ มัน เช็คพร้อมเพย์ของตัวเอง เบอร์ไหนไม่ได้ใช้ก็ให้ ไปยกเลิกผูกพร้อมเพย์ซะ เดี๋ยวนี้มัน มัน มันยกเลิกได้ ถ้าสมมติว่าแอปมันเข้า ยังเข้าได้อยู่เนาะ เราก็เข้าไปยกเลิก แล้วถ้ามัน คือบางทีมันเอาออกยากเหมือนกันนะ เบอร์โทรที่ผูกไว้เหมือน เหมือนตู่เคยผูกไว้กับธนาคารกรุงไทยอ่ะ มันก็จะอยู่อย่างนั้นอ่ะ เบอร์นั้นอ่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด อ่ะ มันก็จะคาอยู่ตรงนั้นนะนะ แล้วถอดออกก็ถอดยากด้วยนะ ต้องให้เจ้าหน้าที่ธนาคารถอดให้ อันนี้ก็ไม่ ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันถึงยาก แล้วมันยังไม่ออกไปสักที เนาะ แต่เราก็ใช้เบอร์ เบอร์อื่นอ่ะ มา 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 มาผูกเนาะ อันนี้ก็อันตรายนะ อย่าง อย่างถ้าเป็นบัญชีตู่เงี้ย แล้วตู่เอาเบอร์ เอาเบอร์โทรของแฟนตู่นะ มาผูก เงินก็จะเข้าบัญชีแฟนตู่นะ ไม่ได้เข้าบัญชีตู่นะ อืม เพราะเบอร์โทร เบอร์โทรที่ผูกไว้ในแอปของบัญชีตู่ เป็นเบอร์ของเขาเนี่ย อันนี้เข้าใจไหมเนี่ย อืม ประมาณนั้น อืม อันนี้ฝากเพื่อนๆไปไปดูด้วยเนาะอย่าง อย่างผูกเลขเลขบัตรประชาชนอย่างเงี้ย เลขบัตรประชาชนเราจะผูกกับอะไรอะไรเงี้ยแต่เบอร์มือถือเนี่ยถ้าถ้าเราถ้าเราเปลี่ยนอะหรือว่าเราไม่ได้ใช้แล้วเราต้องยกเลิกเพราะว่ามันเป็นกระเป๋าตังค์อิเล็กทรอนิกส์เนาะ ทั้ง Shopee Pay เอ่อ True Wallet เนาะ ไลน์ Pay Rabbit Line Pay บี เค ไลน์ บี เค อันนี้มันเป็นบัญชีการเงินของเราหมดเลยนะทุกคน คือจริงๆเราไม่ต้องเอาเอาตัวเราไปเปิดบัญชีที่ธนาคารหรอกบัญชีม้า ซึ่งกสิกรเดี๋ยวนี้ เราสามารถเปิดบัญชีผ่านแอปได้เลยเนาะใช่ไหม ไลน์ บี เค อย่างเงี้ยเราจะเปิดบัญชีสัก สองสาม บัญชีก็ได้ใช่ไหมที่เป็นเป็นบัญชีของเราอะชื่อเราอะแล้วสามารถเปลี่ยนชื่อบัญชีได้ด้วยนะ คือเปลี่ยนชื่อเจ้าของบัญชีอะ ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะ หมายถึงว่าตั้งชื่อเองอะในนั้นอะอันนี้จริงไม่ใช่ชื่อเราแต่ตั้งตั้งให้เป็นชื่อเราแบบเนี้ย มันทำได้นะใน ไลน์ บี เค ไม่เชื่อลองไปทำสิ อันนี้ก็อันตรายนะทุกคนอืม ก็คือแบบ บางทีมันอะไรนะจากที่จะทำให้มันเป็นเรื่องที่ปลอดภัยกลับกลายเป็นว่า <laughs> มันยิ่งยากเข้าไปอีกแล้วก็มันก็สร้างแบบ โอ้ขั้นตอนเยอะแยะมากมายไปเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นบัญชีที่ปิดบัญชีที่ผูก นะถ้ายังใช้อยู่ก็พยายามหาทางยกเลิกถ้าไม่อย่างนั้นนะทุกคน ถ้ามันเข้าไม่ได้จริงๆอ่ะแนะนำให้เข้าไปที่ แอปทางรัฐนะคะทุกคน แล้วเข้าไปที่เมนูอายัดบัญชี ธนาคารนะกดเข้าไปแล้วกดอายัดเลยโทรแจ้งใน โทรแจ้งใน แอปทางรัฐเลยเนาะ อืม เพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน ทางรัฐกับไทยดีอ่ะมันเดี๋ยวนี้มันลิงก์กันหมดแล้วอะข้อมูลอ่ะนะอืมก็คือ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะ ไม่สามารถมามามาธนาคารของตัวเองได้ นะแล้วก็คิดบอกแล้วคิดว่าแบบเออรอกลับมาแล้วค่อยมาแจ้งธนาคารนะ กลัวว่า เผื่อจะมาถึงแล้วเงินมันจะไม่ไม่เหลือให้ ให้ จะไม่เหลือให้ให้ให้เห็นนะบางทีอาจจะมีแค่ตัวเลขในสมุดแต่ เงินจริงๆมันไม่มีแล้วอะไรเงี้ยนะอืมนี้ต้องระวัง เรื่องนี้มันไว้ใจใครไม่ได้แล้วสมัยนี้เนาะนอกจากตัวเองก่อน คนในครอบครัวบางบางครั้งก็ยังไว้ใจไม่ได้ แล้วก็ ยิ่งเจ้าหน้าที่ธนาคารเดี๋ยวนี้ก็ร่วมมือกับมิจฉาชีพนะ ไม่ได้ระบุว่าเป็นใครนะ แต่ก็มีมาแล้วจริงๆเนาะ ไว้รหัสผ่านอะไรทั้งหลายอะอย่าไว้ใจใครล่ะ ตรวจสอบบัญชีของตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวคนรอบข้างบ่อยๆ ช่วยกันเตือน